Gee Star
ลิซ่า BLACKPINK ชื่อเสียงความสำเร็จที่แลกมาด้วยการโดนดูถูกและคำวิจารณ์ แน่นอนว่าชีวิตของเธอนั้นไม่ง่ายนะครับกับลิซ่า BLACKPINK นะ ชื่อเสียงความสำเร็จของการเป็นศิลปินระดับโลกที่ต้องแลกมาด้วยการโดนดูถูกและสารพัดดราม่ากระหน่ำวิ่งเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แน่นอนว่าเธอนั้นขยับตัวอะไรก็กลายเป็นที่สนใจสำหรับศิลปินระดับโลกอย่างลิซ่า BLACKPINK หรือลิซ่าลาลิสามโนบาลสาวไทยที่ไปสร้างชื่อเสียงโด่งดังที่ประเทศเกาหลีใต้ และไต่ระดับความสำเร็จเป็นที่ยอมรับไปทั่วโลกด้วยความพยายามและความสามารถที่ไม่ลดละจนได้รับความสำเร็จและชื่อเสียงแต่ต้องแลกมาด้วยอุปสรรคต่างๆนะ เริ่มตั้งแต่ลิซ่าเดบิวต์เป็นสมาชิกในวงเกิร์ลกรุ๊ป BLACKPINK ก็มักจะเจอกับคำดูถูกและคำวิจารณ์อย่างมากจากคนที่ไม่ได้ชื่นชอบเธอนะครับแม้ว่าเธอนั้นจะผ่านเรื่องราวนี้มาได้ทุกครั้งแต่หลายๆครั้งดราม่าต่างๆก็มักจะวิ่งเข้ามาเธออย่างต่อเนื่องโดยตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสาม ได้มีดราม่าและคำวิจารณ์ต่างๆบนโลกโซเชียลที่ลิซ่าต้องเจอดังต่อไปนี้ หนึ่ง ดราม่ารอยสักบริเวณหลัง เริ่มต้นปีลิซ่า BLACKPINK นั้นเจอดราม่าหลังจากเปิดเผยรอยสักดอกเอเดลไวท์ดอกไม้ประจำประเทศสวิตเซอร์แลนด์ที่มีความหมายถึงรักแท้ซึ่งเป็นดอกไม้ที่ลิซ่านั้นชอบที่สุดในการถ่ายแบบ Harbour Bazaar สิงคโปร์และหลายๆคนก็ดูจะชื่นชอบและมองว่าเป็นสิทธิ์ของลิซ่าที่จะทำอะไรกับร่างกายเธอก็ได้แต่ว่าดราม่านั้นก็เกิดขึ้นจากความคิดของชาวไทยรายหนึ่งนะครับที่กล่าวเอาไว้ว่าผิวเนียนๆสวยๆสักทำไมคนไทยถือว่าเป็นผู้หญิงไม่ดีเตือนเพราะหวังดีสักไปทำงานที่ไหนเขาก็ไม่รับผู้ใหญ่เห็นก็ไม่ชอบโดยเฉพาะพวกข้าราชการ จนชาวบลิงนะครับได้ออกมาปกป้องความเห็นดังกล่าวอย่างมากมาย และมาที่สองนะครับลิปซิงค์บนเทศกาลดนตรีโคเชล่าปี สองพันยี่สิบสาม ต่อมานะครับในช่วงเดือนเมษายนหลังจากวง BLACKPINK นั้นได้ไปสร้างประวัติศาสตร์เป็น headliner ในเทศกาลดนตรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอเมริกานะครับอย่างงานโคเชล่าปี สองพันยี่สิบสาม แต่ก็มีคอมเมนต์วิจารณ์ที่บอกว่าลิซ่านั้นไม่ได้ร้องสดนะแต่กลับเน้นเต้นอย่างเดียวทั้งที่เป็นนักร้อง คำวิจารณ์นี้นะครับทำให้แฟนๆต้องออกมาชี้แจงการลิปซิงค์ซึ่งศิลปินระดับโลกก็ทำเช่นกันนะและลิซ่าต้องเต้นตลอดทั้งเพลงนะครับการจะทำโชว์ให้สมบูรณ์แบบการใช้เทคนิคลิปซิงค์จึงจะเป็นอย่างมากและศิลปินหลายๆท่านนะครับก็เลือกใช้วิธีนี้เช่นกัน ข้อที่สามนะครับโดนดูถูกคนอีสานจับผู้ชายฝรั่งรวยๆและต่อด้วยกระแสดราม่าช่วงต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับได้มีปาปารัสซี่ออกมาเผยคลิปที่สื่อว่าลิซ่านั้นกำลังออกเดทอยู่กับทายาทเศรษฐีชาวฝรั่งเศสชื่อว่าเฟเดริกอาร์โนโดยภายในคลิปได้มีช็อตที่คล้ายว่าลิซ่านั้นกำลังเอียงศีรษะไปซบฝ่ายชายจนทำให้ข่าวดังกล่าวนั้นแพร่สะพัดไปทั่วโลกซึ่งเกิดคำวิจารณ์ของชาวเน็ตรายหนึ่งนะครับผุดขึ้นมากล่าวหาและดูถูกลิซ่าอย่างรุนแรงว่าเป็นคนอีสานและคนอีสานนั้นมักจะจับผู้ชายฝรั่งรวยๆมาเป็นสามีนะครับ โดยคำกล่าวหานี้ไม่ใช่แค่ชาวบลิงที่เดือดเป็นไฟนะครับแต่ชาวอีสานหลายคนก็รับไม่ได้นะและออกมาช่วยกันค้านความคิดเห็นดังกล่าวนี้ทันที ดราม่าที่สี่นะครับ ชาวเกาหลีใต้กดดันแบนลิซ่านะ ล่าสุดนะครับกับกระแสข่าววงเกิร์ลกรุ๊ป BLACKPINK จะสิ้นสุดสัญญากับค่าย วาย จี Entertainment ในเดือนสิงหาคมนี้นะครับ พร้อมกับมีข่าวออกมาว่าลิซ่านั้นอาจมีแผนที่จะถอนตัวจากวง ในขณะที่คนอื่นๆนั้นทยอยต่อสัญญากันแล้ว จึงทำให้หุ้นของ วาย จี ร่วงลงมานะครับ ซึ่งแสดงให้เห็นความกังวลของนักลงทุนเกี่ยวกับการต่อสัญญา และข่าวลือที่ยืดเยื้ออย่างต่อเนื่องนะครับ จึงกลายเป็นสาเหตุให้ชาวเกาหลีบางส่วนนั้นเกิดความไม่พอใจเป็นอย่างมาก และออกมากดดันว่าสิ่งนี้คือเหตุผลที่ต้องระมัดระวังในการเดบิวต์เด็กฝึกต่างชาติ เราไม่ควรเดบิวต์ต่างชาติในวงเกาหลี เขายกระดับสถานะของเขาโดยใช้วงไอดอลของเรา และหลังจากที่มีชื่อเสียงแล้ว พวกเขาก็มักจะหลงคนจีนและหักหลังพวกเราเสมอ แม้ว่าลิซ่าไม่ต่อสัญญากับ BLACKPINK ก็ยังดำเนินต่อไปได้ด้วยสมาชิกทั้งสามคน หรือจะเอาลิซ่าออกแล้วหาคนใหม่มาแทนก็ได้ ครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่นานนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่ายังคงต้องมีกระแสดราม่าอีกมากมายนะครับสำหรับเธอนะ ก็ขอให้เธอนั้นรับกับกระแสเหล่านี้ให้ได้นะครับ ซึ่งแอดมินคิดว่าเธอนั้นรับได้อย่างแน่นอนนะ และสำหรับเรื่องของการต่อสัญญานั้นก็คงต้องรอคอยกันต่อไปนะครับ ว่าลิซ่านั้นจะตัดสินใจอย่างไรนะครับ ครับและสำหรับคลิปนี้ก็คงจะหมดเพียงเท่านี้นะครับ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ และสำหรับตอนนี้แอดมินคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย